วันนี้เรามี เค ไนน์ เรามา เค ไนน์ มีลายด้วยอ๋อ
เออ
โอ้
สิง
สิง
ไม่ใช่เฮาอ่ะ
วันนี้ก็ออกเหตุเหมือนเดิมฮะแต่วันนี้พิเศษหน่อยฮะวันนี้เรามี เค ไนน์ เรามา เค ไนน์ อ๋อไม่ใช่อ่ะ
คนคน
อ๋อหยอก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 
หน้าหน้ามันเหมือนแต่ว่าแต่มันเป็นคน แต่ละคน โอเคครับผมไปเจอกัน
เนี่ยนอนข้างเสร็จแต่กลัวแกไม่กล้า มันโคตรอยู่
ยังอยู่เหรอ
อยู่
อย่าไปเคลียร์มันอย่าไปเคลียร์
นอนตรงนั้นแหละผ้าใบ
ให้มันอยู่นิ่งๆจะได้จับง่าย
ทีแรกมันอยู่นี่ แกไม่กล้าทำกับข้าวแกกลัว
ไหน
มีลายด้วยอ๋อ
เออ
ไม่ใช่ยังไม่เห็นเลย
เห็นปะ ไม่ผมงัดให้ดูหน่อยเดียว
อ่าได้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 
งัดเต็นท์เราไม่ได้แย่มันเดี๋ยวไปดูนะ
พี่นนท์เอาที่คีบมาเลยก็ได้
มันขดอยู่เมื่อกี้เมื่อกี้ผมงัดขด
โอ้
สิง
สิง
ไม่ใช่เฮาอ่ะ
สิงตัวหนีบเลยบอม ตัวหนีบมา
อาจารย์บอกกันเฮา
เร็ว
สิงสิง
กลัวก็บอกเฮากัน
โอ้แต่ตัวใหญ่น่าดูเลยสิง
เดี๋ยวเราถ่ายพูดทำเป็นคอนเทนต์หน่อยนะก็วันนี้
แกไม่กล้าทำกับข้าวนู้นเลยเข้ามาแต่ผมมาแย่นี่มันนอนอยู่ที่กองไม้นี่
เราได้ รับแจ้งเหมือนเดิมนะครับอ่า เหตุห้าศูนย์หนึ่งจับงู ก็ ลุงแกเห็นว่าเป็นงูเห่าแต่เราเห็นดำๆมีตัวลายๆเราว่าน่าจะเป็นดูสิงูสิง
ไวนะตัวใหญ่อยู่นะไวนะเดี๋ยวมันรีบไป
อ่าเดี๋ยวไปอยู่เดี๋ยว
ถ้าเอาไว้ได้เลย
ต้องต้องไปชาร์จต้องเตรียมชาร์จเข้าทางนู้น
ซ้ายขวาซ้ายหรือขวา
ทางนี้จะใกล้กว่าแต่ทางนี้มันติดมันติดติดไม้
ติดไม้ เดี๋ยวผมงัดให้ดู
ไม่ต้องงัดแล้วพี่เดี๋ยวมันตื่นมันจะไปซะก่อน ไปยัง
ระวังมันแรง
เออจับได้แล้ว
เรียบร้อยครับ
นี่ครับ
เอากล้องซูมหน่อย นี่
ก็จะเป็นงูสิงนะครับ
สิงหางลายครับ นี่สัญลักษณ์
นี่ที่อยู่เนี่ยมาพี่
พร้อมเอาเอานี่
โอเคมา
โอเคครับ
กล้องกล้องไหนเอานู้นเหรอ
ออกข้างหน้า
ไปทางนี้ก็ได้ทางนี้
เอาหน้าผมงัด ท่อพีซีฮะ
ได้แล้วครับจับได้แล้ว
ได้แล้วครับลุง
นี่ไง
เรียบร้อยครับ
ใช้ตัวนี้ป่ะอาจารย์
ก็
งูสิงงูสิง
จะเป็นงูสิงนะครับ
เอองูสิงไม่ใช่งูเห่า
อ่า แต่
ใช้ป่ะอาจารย์ใช้ตัวนี้ป่ะ
ใช่ ส่วนมากถ้าเขาเห็นก็เห็นลายๆก็จะนึกว่างูเห่า
อ๋อเมื่อเมื่ออ๋อที่บ้านลุงเมื่อเช้าใช่ไหม
แต่เนี้ยเขาจะไม่แผ่แม่เบี้ย อ่า
ไม่ใช่งูเห่า
ค่อนข้างตัวใหญ่
หางลาย
ใหญ่มากเลยเนี่ย
ใหญ่ใหญ่โตแม่
วิ่งมา
ตัวเต็มวัยอะ
เนี่ยเมื่อเช้าที่มาบ้านลุงเนี่ยหาไม่เจอ
ไม่ใช่
อ๋อ
แต่ผมวันนี้ผมใจคิวเลยก็วันนี้แกกลัวในครัว
โอเค
โอเคก็
นี่หันหน้าให้ลุงเขาหน่อย
จับได้โดยละม่อม
หันหน้าให้ลุงเขาดูหน่อย
อ่านี่ครับ
นี่นี่นี่
บอมกระสอบไหมกระสอบมาใส่นะข้างหน้ามีอยู่กระสอบหน้ารถอะ
ท้องมันเหลืองจริง
เขาก็
ตรงที่นั่งข้างซ้ายอะมีเชือกฟางด้วยมัดกระสอบอยู่
ค่อนข้างจะแรงเยอะหน่อยตัวนี้
งูสิงมันแรงเยอะครับสะบัด
อ่า
มันไม่มีพิษแต่มันแรงเยอะมันดุ ไม่มีพิษ ไม่มี
เมื่อเช้าน้องนนท์มาหาทิ้งแล้วใช่ไหม
เนี่ยมาบ้านลุงคนเนี้ย
มาบ้านลุงแต่ไม่เจอ
หาไม่เจอหรือเสือหรือสวนหมดแล้วไม่มีแต่ลุง
อ่า อ่า
อ๋อ
เขาเห็นแบบหางไวๆหายไป
อ๋อ
มันเร็วมันเร็ว พอมาเนี่ยตกบ่ายเนี่ยเจ้าเดิมเลย
เจ้าเดิม
ใช่
หนีไปก็ต้นเรื่องสิ้นสิ้นแล้วสิ้นราว
นี่แกก็กลัวแกเรียกผมตอนนี้ก็ไปดูในครัวนี่กล่องกระดาษไม่มีนี่มางัดนี่
หนีไปแล้วก็จบแล้วยังไม่เข้ามาบ้านคนอื่นอีก
โอเคเรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับพี่
ครับ
เดี๋ยวรบกวนเก็บที่ใส่เก็บก็ได้ มันดื้อมันดื้อ
มันเด้อ
ไหวนะมันวิ่งเปรียวเลยแหละ
และ เปียวเปียวงูสิงเปียวครับแรงเยอะ
รวบกัน
หนึ่งสอง
อ่ะ
เขียนบ้านเลขที่เหรอ
ใช่ครับ
หมุนหมุนเลย
ไปเลยเขียนบ้านเลขที่เขาหน่อย เลขที่
เอาให้มันเล็กที่สุด ตัวตัวมันนี่แหละวิ่งไว เกี่ยววะ แรงแรงเยอะ
มันสะบัดเลยแรง
เคยโดนสะบัดหางตีหัวเนี่ยยังก็โดนตบหัวแปะ
ดิ้นแรงงูสิง
ดิ้นแรง
เราก็ จับได้เรียบร้อยวันนี้นะครับงูสิง
อ่า
น่าจะประมาณสักสองเมตรกว่าๆได้นะ
จับโดยละม่อมจับมือเปล่าด้วย
เมื่อเช้าเอา เมื่อเช้าเอาสะวุ่นเลยบ้านลุงคนนั้น
โอเคก็เรียบร้อยนะครับก็ยังไงก็ฝากช่อง
ครับ
Picky Firefighter ไว้ด้วยนะครับ
โอ้
แล้วพบกันใหม่นะครับเหตุหน้าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่ไงบ้านลุงคนนั้น เนี่ยเมื่อเช้าเมื่อเช้าเข้าบ้านหลังนี้
อ่าเมื่อเช้าเข้าหลังนู้นครับ
เมื่อเช้าเข้าหลังนี้
แต่หาไม่เจอ
หาไม่เจอพอตกบ่ายมาเข้าหลังนี้
มา มาโผล่หลังนี้
ใกล้ๆกัน นี่เมื่อเช้ารื้อตรงสวนตรงนี้ใช่ไหม
อะไรครับอ๋องูเจ็บอ่ะ
เขียนบ้านเลขที่